สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมานำเสนอบล็อกลมถอดล้อนะครับ เป็นของยี่ห้อ NIKO นะครับผม ซึ่งทางร้านจำหน่ายอยู่ สองไซส์นะครับ ก็คือไซส์สำหรับ สี่ หุนนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ไซส์สำหรับ หก หุนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม ซึ่งบล็อกลมของทางร้านอันนี้เรารับประกันว่าเป็นของ NIKO แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ใช่ของก๊อปนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแถมกันก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นสี่หุนกันก่อนนะครับผม รุ่นนี้ก็จะแถมกล่องพลาสติกให้นะครับ ก็เป็นกล่องที่ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ ครับผมเปิดมาก็จะเจอ คู่มือนะครับ อันนี้จะให้ มาหนึ่งแผ่นนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะฮะ เอาไว้เติมตรงตรงด้านตูดเครื่องนะฮะก็อันนี้จะแถมหกเหลี่ยมกับ ตัว copper ตัวหางนะครับ เอาไว้เสียบกับสายลมนะครับ อันนี้ก็จะแถมข้อต่อบล็อกนะครับ เป็นขนาดกลางให้หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ลูกบล็อกจะแถมให้อยู่สิบลูกนะครับผม ก็จะเริ่มตั้งแต่เบอร์เก้า เบอร์สิบ เบอร์สิบเอ็ดนะครับ เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสี่นะฮะ แล้วก็เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเก้านะครับผม แล้วก็เบอร์ยี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบสี่ แล้วก็เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับผม ต่อมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักเครื่องนะครับ อยู่ที่ประมาณสามกิโลได้นะฮะ ไม่ค่อยหนักมากนะครับผม ตรงนี้จะเป็นตัวปรับซ้ายขวานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับเบอร์นะครับ ก็ปรับได้ห้าระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะฮะ วิธีปรับนะครับ ก็ถ้าใช้ลูกบล็อกเบอร์เล็กนะครับ เช่นเบอร์สิบเบอร์สิบสองอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ปรับเป็นที่เบอร์หนึ่งก็พอแล้วครับ ถ้าจะปรับเบอร์ห้าก็เบอร์ยี่สิบขึ้นนะครับ พวกเบอร์ยี่สิบสี่เบอร์ยี่สิบเจ็ดอะไรพวกนี้นะฮะกำลังเครื่องนะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ แปดพัน รอบนะครับผมตรงนี้จะเป็นบาร์โค้ดนะฮะ นี่นะครับ ถ้ามีบาร์โค้ด แบบนี้นะครับแล้วฟอนต์ต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าเป็นของปลอมนะครับฟอนต์มันจะใหญ่กว่านี้นะฮะ ถ้าเอาของปลอมมาเคลมผมนี่ผมไม่รับนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ copper อันนี้นะฮะ ก็ใส่ เสียบสายลมปกตินะครับ น้ำมันเมื่อกี้นะครับก็หยอดตรงนี้นะฮะ ก็เวลาหยอดนะครับก็คือ หยอดก่อนใช้และหลังใช้นะครับ มันจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะฮะ พอน้ำมันที่แถมไปหมดนะครับ ก็แนะนำพี่ซื้อเป็นสเปรย์หล่อลื่นนะฮะ เราก็ฉีดเข้าไปเลยนะครับมันจะสะดวกสบายกว่านะครับผมที่เราต้องใส่น้ำมันก็เพราะว่ากันไม่ให้ข้างในมันเป็นสนิมนะครับ มันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของบล็อกลมขึ้นไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อกันที่รุ่นหกหุนนะครับผมก็รุ่นนี้ก็แถมกล่องพลาสติกให้นะครับกล่องพลาสติกก็ค่อนข้างแข็งแรงมากนะฮะ นี่นะครับเปิดมาก็จะเจอคู่มือให้หนึ่งแผ่นนะครับผม แล้วก็จะเจอมือจับหนึ่งอันนะครับ เอาไว้ประกอบกับตัวเครื่องเพื่อให้ จับได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็อันนี้ก็จะแถมหกเหลี่ยมให้หนึ่งอันนะครับแล้วก็น็อตสองตัวนะครับไว้ประกอบกับ มือจับอันนี้นะฮะ อันนี้ copper ของไซส์หกหุนนะครับผม เพื่อประกอบกับตัวเครื่องแล้วก็ต่อกับสายลมนะครับ ก็จะ ที่มุมนี้นะครับ ส่วนลูกบล็อกที่แถมนะครับก็รุ่นนี้จะแถมมาแค่สองไซส์นะฮะ ก็คือเบอร์สี่สิบเอ็ดก้อนลูกนี้นะครับแล้วก็เบอร์สามสิบแปดนะครับผม แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับก็ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ หก เจ็ด กิโลได้นะครับค่อนข้างหนักมากนะฮะ เพราะงั้นเลยแถม มือจับมาให้นะครับนี่นะครับเราก็ประกอบแล้วก็มันจะช่วย แบ่งเบาน้ำหนักไปนะครับ จะได้จับได้สะดวกขึ้นนะฮะก็ตัวนี้จะปรับความแรงอยู่ตรงนี้นะครับเบอร์หนึ่ง สอง สามนะฮะ ก็หมุนขวา ก็ปรับไปที่ตัว อาร์ นะครับ เลือกเบอร์ที่ต้องการนะครับหมุนซ้ายก็ปรับไปที่ตัว แอล นะฮะ ถ้าลูกบล็อกเบอร์เล็กก็ปรับไปที่เบอร์หนึ่งนะครับ หรือถ้าลูกบล็อกเบอร์ใหญ่ก็ปรับไปที่เบอร์สามเบอร์สุดท้ายเลยครับ ตัวนี้นะครับกำลังเครื่องนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตรนะครับ อันนี้ค่อนข้างแรงมากนะครับ ที่ สี่พันหกร้อย รอบนะฮะ อันนี้เราเปิดฝาออกมานะครับ อันนี้ก็ copper ก็ต่อตรงนี้นะฮะ ก็หมุนเข้าไปนะครับ แต่ก่อนจะใส่นะครับ ก็ควรจะใช้ น้ำมันหล่อลื่นก่อนนะครับ ก็อันนี้น้ำมันหล่อลื่นที่แถมมานะฮะ ก็หยดเข้าไปได้เลยครับ หรือถ้าพี่ใช้หมดแล้วนะครับ ก็ หาซื้อสเปรย์นะครับ สเปรย์หล่อลื่นนะครับ จะใช้ได้สะดวกกว่าก็ ฉีดเข้าไปเลยฮะ จะใช้ได้ง่ายหน่อย ฉีดเพื่อที่จะ ไม่ให้มันเป็นสนิมข้างในนะฮะ ก็ควรจะฉีดทั้งก่อนใช้และหลังใช้นะครับ เพื่อที่จะดูแลรักษาบล็อกลมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงก่อนนะครับ อันนี้ผมปรับเป็นเบอร์แรกนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์สุดท้ายนะครับ ก็ การปรับก็อยู่ที่ลูกบล็อกเล็กบล็อกใหญ่นะครับผม อย่างผมถอดล้อก็ปรับสักเบอร์สี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวถอดล้อให้ดูนะฮะ ถอด ถอดเลยครับ นี่นะครับ แป๊บเดียว โอเคครับผม
เรื่องการรับประกันนะครับ เรารับประกันตัวเครื่องให้ หก เดือนเต็มนะครับผม ส่วนราคานะครับสำหรับ สี่ หุนนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม แล้วก็สำหรับ หก หุนตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ท่านที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ระบุไซส์ที่ต้องการนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางกล่องข้อความได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม